ดีค่ะไซแอนค่ะ
สวัสดีครับโอมครับ
วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาทำคลิปวิดีโอนะคะ react เพลงของโยชิชื่อเพลงว่า
มาทำไม
เออ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเพลงแรกของน้องเนี่ยจะเป็นยังไงตอนนี้ก็เหลือเวลาประมาณ สี่ นาทีนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดู reaction เพลงมาทำไมของน้องโยชิกันนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ได้โปรดอย่าถามว่ามาทำไมก็เพราะว่าใจมันคิดถึงได้อยู่ข้างเธอแค่แป๊บหนึ่งคนมีความสุขเลยรู้ไหมก็เพราะเธอช่างน่าเอ็นดูขนาดหูเธอยังน่ารักเลยที่มาก็เพราะเธอเลยรู้ไหม อย่ามาไล่ไปไหนเลย โกรธกันนานแล้วนะ ไม่คิดถึงกันเลย มันแปลกแปลก ดีกันนะเธอนะ กินนอนไม่ได้เลย คิดถึงเธอ เธอไม่ละงอนจะงอต่อไปนะ ทนไม่ไหวต้องการจะเจอ แต่คืนนี้ไปหาได้ไหม ได้โปรดอย่าถามว่ามาทำไมก็เพราะว่าใจมันคิดถึงได้อยู่ข้างเธอแค่แป๊บหนึ่งโคตรมีความสุขเลยรู้ไหมก็เพราะเธอฉันน่าเอ็นดูขนาดหูเธอยังน่ารักเลยที่มาก็เพราะเธอเลยรู้ไหม อย่ามาไล่ไปไหนเลย ถ้าไม่เจอตอนนี้ให้รอตอนไหน ถ้าไม่ไปหาตอนนี้คงทนไม่ไหว ใจคิดถึงตลอด ไม่ไปไม่ได้หรอก ถ้าไม่ละงอนจะงอต่อไปนะ ทนไม่ไหวต้องการจะเจอ แต่คืนนี้ไปหาได้ไหม ได้โปรดอย่าถามว่ามาทำไมก็เพราะว่าใจมันคิดถึงได้อยู่ข้างเธอแค่แป๊บหนึ่งโคตรมีความสุขเลยรู้ไหมก็เพราะเธอฉันน่าเอ็นดูขนาดหูเธอยังน่ารักเลยที่มาก็เพราะเธอเลยรู้ไหม อย่ามาไล่ไปไหนเลย ถามว่ามาทำไมก็เพราะว่าใจมันคิดถึงได้อยู่ข้างเธอแค่แป๊บหนึ่งโคตรมีความสุขเลยรู้ไหมก็เพราะเธอฉันน่าเอ็นดูขนาดหูเธอยังน่ารักเลยที่มาก็เพราะเธอเลยรู้ไหม ได้โปรดอย่าถามว่ามา ทำไมก็เพราะว่าใจมันคิดถึงอยากอยู่ข้างเธอแค่แป๊บหนึ่งโคตรมีความสุขเลยรู้ไหมก็เพราะเธอฉันน่าเอ็นดูขนาดหูเธอยังน่ารักเลยที่มาก็เพราะเธอเลยรู้ไหม อยากอยู่ใกล้ทุกวันเลย โปรดอย่าถามว่ามาทำไมก็เพราะว่าใจมันคิดถึงอยากอยู่ข้างเธอแค่แป๊บหนึ่งโคตรมีความสุขเลยรู้ไหมก็เพราะเธอฉันน่าเอ็นดูขนาดหูเธอยังน่ารักเลยที่มาก็เพราะเธอเลยรู้ไหม อย่ามาไล่ไปไหนเลย
โอเคทุกคนคะเราก็ดูรอบแรกไปจบแล้วนะคะ เพราะว่าขอดูแบบเต็มๆก่อนรอบนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะดูอีกรอบนึงเพื่อทำการ react ไปพร้อมๆกันนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์
ได้โปรดอย่าถามว่ามาทำไมก็เพราะว่าใจมันคิดถึงได้อยู่ข้างเธอแค่แป๊บหนึ่งคนมีความสุขเลยรู้ไหมก็เพราะเธอฉันน่าเอ็นดูขนาดหูเธอยังน่ารักเลยที่มาก็เพราะเธอเลยรู้ไหม
คือต้องบอกก่อนนะคะว่าเราเห็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออเคมีของ พี่ณะกับน้องโยชิเนี่ยตั้งแต่ที่เขาไปออกรายการมาด้วยกันแล้วนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเออเขาสองคนเนี่ยเคมีค่อนข้างจะแบบเข้ากันนะคะ แล้วก็ตอนที่โยปล่อย teaser เพลงนี้ออกมาเนี่ยมันจะมีภาพหนึ่งที่แบบว่าโดนปิดตาแบบนี้นะคะ คือภาพนี้นี่ขึ้นข้างๆนี้นะคะ ก็คือ เดาได้ว่าน่าจะเป็นแบบพี่ณะอะไรอย่างเงี้ย อืม เธอว่าไง
ฟังไปก่อนละกันเนาะ
โอเค
อย่ามาไล่ไปไหนเลย โกรธกันนานแล้วนะ ไม่คิดถึงกันเลย
สวยมาก
มันแปลกๆที่ขนาดเธอนะ กินนอนไม่ได้เลย คิดถึงเธอ
ขอพูดถึงหน้าผมน้องก่อนนะ คือจริงๆนะแสงหน้าผมชุดน้องสวยมาก ก็ตามมาตรฐานน้องโยชินะคะ
ทำไมอย่างนั้นจะงอต่อไปนะทนไม่ไหวต้องการจะเจอแต่คืนนี้ไปหาได้ไหม ได้โปรดอย่าถามว่ามาทำไมก็เพราะว่าใจมันคิดถึงอยากอยู่กับเธอแค่แป๊บหนึ่งโคตรมีความสุขเลยรู้ไหมก็เพราะเธอฉันน่าเอ็นดูขนาดหูเธอยังน่ารักเลย ที่มาก็เพราะเธอเลยรู้ไหม อย่ามาไล่ไปไหนเลย ถ้าไม่เจอตอนนี้ให้รอตอนไหน ถ้าไม่ไปหาตอนนี้คงทนไม่ไหว ใจคิดถึงตลอด ไม่ไปไม่ได้หรอกถ้ามันเล่นมนต์จะงอต่อไปนะ ทนไม่ไหวต้องการจะเจอ แต่คืนนี้ไปหาได้ไหม แต่โปรดอย่าถามว่ามาทำไมก็เพราะว่าใจมันคิดถึงอยากอยู่ข้างเธอแค่แป๊บหนึ่งโคตรมีความสุขเลยรู้ไหมก็เพราะเธอฉันน่าเอ็นดูขนาดหูเธอยังน่ารักเลยที่มาก็เพราะเธอเลยรู้ไหม อย่ามาไล่ไปไหนเลย
โอเค อันแรกก็คือท่าเต้นนะคะจำง่าย แล้วก็คิดว่าน่าจะมีคนเต้นตามเยอะในแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเขาจะเต้นด้วย <laughs> อ่ะคือโอมอ่ะก็จะมีความรู้เรื่องดนตรีอยู่บ้าง
อ่า
เล็กๆน้อยๆจากประสบการณ์ที่เคยเรียนนะคะ
อืม
ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าทางฝั่งผู้ชายเวลาดูแบบมิวสิกวิดีโอแล้ว
อืม
reaction เนี่ยจะ reaction ไปทิศทางไหนนะคะ
ชอบชอบชอบเขาเรียกว่าอะไรสไตล์การร้องน้องเพลงเนี้ยคือน้องไม่ได้ฝืน
อืม ใช้เสียงจริงใช้เนื้อเสียงจริง
ใช้เสียงจริงแล้วก็เพลงค่อนข้างจะร้องง่ายอะไรเงี้ยคิดว่ามันร้องตามง่าย
อืม
แล้วใช้คอรัสมาช่วยอีก อีกลายสองลายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฟังฟังออกคือจะมีลายสองลายอะร้องคู่น้องตลอดแล้วน้องก็ใช้เสียงจริงโทนแบบไม่สูงมากไม่ฝืนอะไรอย่างเงี้ยทำให้มันแบบ
อืม
เขาเรียกว่าไงฟังสบายหู
ใส่หู
อืม
อืม นะคะ ก็เราก็เนื้อจำง่ายด้วยอ่ะ เพราะว่าตอนก่อนที่จะมา reaction น้ำเกียวไปกินข้าวมาแล้วก็ ดูบนรถประมาณแบบสองสามรอบก็ก็จำเนื้อได้
แต่แต่แต่อย่างท่อนเมื่อกี้ มันเป็นท่อนที่แบบคำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคำสร้อยอ่ะพวกคำว่านะคำว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เยอะนิดนึงบางทีเราแบบ
อืม
เราจับแล้วเราจำคำสร้อยได้ไม่หมด
อื
เวลาจะร้องตามอะไรอย่างเงี้ย
ม โอเค ก็เป็นรายละเอียดของตัวแบบ
เนื้อร้องอืม
เนื้อร้อง สวยมาก
ใจมันคิดถึงอยากอยู่ข้างเธอ
แค่แป๊บหนึ่งโคตรมีความสุขเลยรู้ไหม
เธอฉันน่าเอ็นดูขนาดหูเธอยังน่ารักเลยที่มาก็เพราะเธอเลยรู้ไหม แต่โปรดอย่าถามว่ามาทำไมก็เพราะว่าใจมันคิดถึงอยากอยู่ข้างเธอแค่แป๊บหนึ่งโคตรมีความสุขเลยรู้ไหมก็เพราะเธอฉันน่าเอ็นดูขนาดหูเธอยังน่ารักเลยที่มาก็เพราะเธอเลยรู้ไหม อยากอยู่ใกล้ทุกวันเลย
เอ้า คือน้องเป็นแบบความฝันเหรอ ใช่ปะ
แต่โปรดอย่าถ
น่าจะ ใช่
ว่ามาทำไมก็เพราะว่าใจมันคิดถึงอยากอยู่ข้างเธอแค่แป๊บหนึ่งโคตรมีความสุขเลยรู้ไหมก็เพราะเธอฉันมาเอ็นดูขนาดหูเธอยังน่ารักเลยที่มาก็เพราะเธอเลยรู้ไหม พวงมาลัยไปไหนเลย
โอเค ทุกคนจบไปแล้วนะคะกับมิวสิกวิดีโอเพลงมาทำไมของน้องโยชินะคะแต่เองเนี่ยชอบความสวยของน้องไม่พูดละกันเพราะว่าสวยมากอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าชอบตอนเปิดของมิวสิกวิดีโอที่เป็นแบบโทนแบบอุ่นๆฟุ้งๆคือเป็นคนที่ชอบอันนั้นนะคะ
อืม
แล้วก็ก็เข้าใจว่าในมิวสิกวิดีโอมันก็ต้องแบบ storytelling ไปนะคะ แต่ว่า mood and tone สวยมาก แล้วก็คือถ้าให้ตีความหมายของเพลงน่าจะเป็นฝันปะ เพราะว่าดูจากตอนจบที่แบบเหมือนน้องหายไป
ไม่แต่ว่าแต่ว่าน่าจะเป็นฝั่งของน้องพูดไงเนื้อเพลงอันนี้
ใช่ใช่เป็นฝั่งของน้องพูด
อืม
แต่ว่ามาทำไมน่าจะเป็นของฝั่งผู้ชายพูดปะ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เหมือนเหมือนคำว่ามาทำไมอ่ะเป็นฝั่งที่ผู้ชายพูด แต่ว่าเนื้อร้องทั้งหมดอ่ะเป็นคำที่น้องอ่ะบอกฝั่งผู้ชาย
อืม อืม
เหมือนเพื่อเพื่อตอบคำถามว่ามาทำไม อันนี้ไม่รู้ว่าเราแบบตีความเพลงถูกหรือเปล่า แต่ว่าแต่ว่าคิดว่าประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวขอดู end credit ก่อนนะคะว่า end credit เนี่ยมีใครในการร่วมทำแบบมิวสิกวิดีโอนี้บ้างนะคะทุกคน
ได้โปรดอย่าถามว่ามาทำไมก็เพราะว่า
เอ่อ Starring มีน้องโยแล้วก็อ่าพี่ณนะคะ
ใจมันคิดถึงอยากอยู่ข้างเธอแค่
Direct by Max อะไรอ่ะ อ่านไม่ออก เห็นไม่ชัดเห็นไม่ชัดอ่ะเดี๋ยวขอไปดูอีกอันหนึ่งเลย
แป๊บหนึ่งโคตรมีความสุขเลยรู้ไหม
อ๋อ Music โดย Bad Mixy Producer Bad Mixy นะคะแล้วก็ Music Production B Minor Arrange Mister
โฮม
Home Mix and Master Mister Home Music Managing Direct โอ๊ค Chorus เกล เกลก็คือเป็นคนที่เออน่าจะช่วยตูนทำเพลงแอนด้วย
อืม
ใช่ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ดิจิตอลก็สวยตามตามมาตรฐานน้อง แล้วก็เพลงจำง่าย ถ้าสำหรับแซนคือ คิดว่าน่าจะเป็นไวรัลได้ เพราะว่าทุกอย่างง่ายหมด
คิดว่าน่าจะเอามาเป็นเพลงแบบเขาเรียกว่าไงมาทำแบบ คนเอาไปทำ TikTok หรือทำอะไรตาม
เยอะได้เยอะ เพราะว่าหนึ่งร้องง่าย
เออ
โทนเสียงร้องตามได้ง่ายท่าเต้นจำง่าย
อืม
แล้วก็เออมันน่าจะแบบพอง่ายแบบนี้ก็เข้าถึงง่าย
อืม เนื้อเพลงน่าจะถูกใจผู้หญิงมันเป็นแนวแบบเพลงออกมาแนวน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ๆได้โปรดอย่าถามว่ามาทำไม <laughs> เอาล่ะทุกคนยังไงก็ขอฝากมิวสิกวิดีโอนี้ของน้องโยก็ไปดูเยอะนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวถ้าสมมติว่ามีการแบบ cover ต่างๆเนี่ยก็ติดตามได้ภายในแอปพลิเคชันต่างๆของแซมวันนี้ฝากแชร์แล้วก็โอมด้วยนะคะใครอยากติดตามคนโอมเนี่ยก็ตามไปที่ Instagram ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะแต่ว่าทักมาจีบมาเจอดีแน่นะคะทุกคน เอาล่ะทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เพราะเธอฉันน่าเอ็นดูขนาดหูเธอยังน่ารักเลยที่มาก็เพราะเธอเลยรู้ไหม พวงมาลัยไปไหนเลย